ผมนี่แหละ
ผมแม่ลูกเนาะ
ลูกหางดอกเด้อครับเด้อ เพิ่นซื้อมันอีจอย ร้อยสามเก้าบวก จ้างหมอมาล่วงของเราท้อง
ท้องเนาะ
ครับผม
ท้องได้ประมาณจักเดือนแล้วหมอว่า
เพิ่นว่าประมาณว่าสามเดือน
อืม
สามเดือนเนี่ย
ควันควันตกสว่างไส้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เราอยู่กับ เสี่ยแหวน
ครับผม
ครับเสี่ยแหวนอยู่บ้านไหนครับ
บ้านหนองแสง ตำบลนาจารย์อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
ครับมื้อนี้สิเปิดจากตัวครับเสี่ย
ผมนี่แหละ
ผมแม่ลูกเนาะ
ลูกหางดอกเด้อครับเด้อ ให้ลูกงามงาม
ลูกตัวแม่แต่ว่าหางดอก
ให้ลูกดี หางดอกแต่ว่างาม
กันขาเพิ่นคืองามแต่ละลูกก็ได้
แต่ว่าไงมาไม่ใช่ปัญหาดอกทับบักดอนอย่างเดียว
อืม ครับมาเบิ่งตัวแม่ตัวแม่นี่เราซื้อว่าแม่หยังเสียแหวน
อันเนี้ย
ครับ
เพิ่นซื้อมันอีจอย
แม่จอย
เลี้ยงกับสิวันดอก
แม่จอยนี่ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามเก้าบวก
ร้อยสามสิบเก้าบวก ตอนนี้โอ้ขวัญเราคือดีเลยวะตอนนี้เราท้องท้องไป
ท้องครับจ้างหมอมาล่วงของเราท้อง
ท้องเนาะ
ครับผม
ท้องได้ประมาณจักเดือนแล้วหมอว่า
เพิ่นว่าประมาณว่าสามเดือน
อืม
สามเดือนเนี่ย
ควันควันตกสว่างไส้เด้อพี่น้อง
ครับสามเดือนกว่า
สว่างไส้สว่างขวา ควันเล่าแตกควันดีแท้ปะ
ๆเล็บเล็บก็งามตัว
เล็บงาม
หางเป็นหางมากคนเลยเฮ้ย
อ่องคอจากอ่อง อ่องคอกับงามแต่ว่าขวัญเราคืองามแท้
งามตัว
ไทยเบิ่งขวัญ
หาแต้มแก้มจ้ำตัวยอดมีหลายยอด
ขวัญตกสว่างไส้สว่างขวาเบิดเลยห่างกับเป็นพั่วดีดี
ทีเดียวว่าคนจอยนิดนึง
อืมขาดน้ำเลี้ยงอยู่หน่อยนึง ลูกเรานี่หางดอก
รับประกันให้ร้อยสามเก้าแล้วสามเก้าบวกเขาสี่สิบ
ประกันไว้ร้อยสามสิบเก้าบวกเนาะ
ครับ
ร้อยสามสิบเก้าสันเราว่าประกันไว้เลย ครับลูกเรางามๆแต่ว่ามีมีตำหนิน้อยนึงหางดอก
หางดอกไม่ใช่ปัญหาหรอกครับสมมติเนี่ยไว้หางดอกอ่ะ
ครับนุ่มนุ่มซีเต้า แข้งขาเราก็ดีดี ตัวลูก ตัวแม่ก็
เฮ้ยส่งลูกดีๆมาไหมเนี่ย
เออตัวแม่ก็ทรงลูกดี เราได้ลูกจากตัวแล้วครับ
เนี่ยลูกสามขาท้องไง
ลูกสามขาท้อง ไปรุ่นเอาแล้วพ่อพ่อในท้องนี่เป็นพ่อบ้านๆเนาะ
พอบ้านเขานี่ละพอพอมันงามๆเลยล่ะพอคุ้มผงอ่ะ
ครับ
สมมตินี่พอไปขี้ไล่เขาไปให้ทับหรอก
ครับจะเปิดราคาไว้เท่าไหร่เสีย
แสนกับหาพันต่อรองได้ครับ
หนึ่งแสนกับห้าพันเนาะ
แมน
ต่อรองได้คือเก่าแล้วว่า เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่เจ็ดหกห้า
สี่เจ็ดหกห้า
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้า
ต่อได้เบิดมือ
ครับต่อได้เบิดมือไว้ท่าน
ยังมาคืนกันต่อได้บ่ปิดจักเทียโทรศัพท์อ่ะ
แม่นบ่
แม่น
ต่อต่อได้เบิดมือนี่
หัวเมียยังไงโทรมาลด
สิเหลียพอพันบ่
ฮะ
<laughs> ต่อได้เบิดมือสิเหลียพอพันบ่ล่ะ
อ๋อเขาก็บ่ลดบ่หลายปานใดแล้วพอไปได้กัน
ครับ มาเบิ่งเอาถือโทรศัพท์มาให้เราไปส่งเราก็ได้
แมน ถ้าถ้าบ่ไก่เนี่ยส่งให้ได้อยู่
เป็นตะเลี่ยงอยู่ดอกพี่น้องถ้าบ่ไก่เราไปส่งเลยก็สั่น
ร้อยกิโลส่งได้ครับ
ครับร้อยกิโลเราส่งได้
เพื่อนท่านเพื่อนท่านมากับบวกขับรถไป
ครับตาแต้มแก้มจ้ำดีอยู่ตัวลูกเพิ่นนี่
ลูกนี่บ่ต้องห่วงควายแม่นี่ส่งลูกดีอีหลีเลย
ครับส่งลูกเนาะ
โอ้ยว่าถ้าหางบ่ดอกนี่
งามอยู่อีนางหน่อยนี่แต่ว่ามีตำหนิน้อยนึงหางแล้วดอก
มันบ่ใช่ปัญหาดอกหางดอกคือมื้อนี่
ครับ
คนบ่ตำหนิคนบ่นั่นก็ดอก เขาไปทับบักแก้วผ้ารถทับบักดอนรถยังได้ก็ออกมา
ครับ คันมากกะโทรมา ต่อรองกับเราได้ บอกเบอร์โทรศัพท์ไปเฮ้ยเสียแหวน
แสนกับห้าพัน ฮะ
บอกเบอร์โทรศัพท์แล้วเนาะ
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดหกห้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับ ถ้าสั้นก็ไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม